สวัสดีครับ วันนี้มีของนะครับ ของใหม่ครับ เป็นของเล่นครับ ของเล่นในการขับรถ ของเรานะครับ วันนี้ อยู่กับเชฟอาร์มครับนะ เราจะลองแกะดูครับ เราลองแกะดูครับ แกะเลยแกะเลยแกะ นั่นแหละครับผมเราจะมาผมสั่งมา2ตัวนะครับ จอยเป็นจอย อะไรวะ Logitech
Yes.
อะไรนี่แหละ จอยบังคับเครื่องบินนะครับ
Yes. Yes.
แต่ผมไม่เอามาขับเครื่องบินนะครับ เราจะมาขับแมคโครนะไอ้เหี้ย2กล่องเลย นะครับ อันนี้เป็นใบ
Yes.
เสร็จนี่เป็นใบเสร็จนะครับ
แม่นบ่
2อันนะครับ2อันราคา 1,300นะครับช่วงมันลดราคา
Yes. Yes. Yes.
จริง 1,500นะครับ แกะควบ แกะออก นะดึงออก ออกแล้วออกแล้วเอ้ย แต่แทนนี่อันนี้ดูรูปครับดูรูป นี่เป็นจอยแบบบังคับแมคโครจอยบังคับเครื่องบินนะครับ อันนี้ยังไม่มีรอยแกะนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะดู เดี๋ยวให้เชฟอาร์มแกะดูนะครับ
เออก็ไม่มี
เดี๋ยวเราจะเอาไป setting แล้วก็ลองขับดูนะครับ นี่แกะ ปึ๊บ มาแกะดูด้วยกันนะครับ กล้องไม่โฟกัสแล้ว เฮ้ยโอ้โห ว้าว นี่ไอ้เชฟเอาแกะนี่เชฟ เดี๋ยวเชฟแกะให้นะครับ เดี๋ยวเราถ่ายนะครับ
ไปเอาเด้อ
นี่ค่อยๆมังออกตรง นี่ไงดึงออกดึงออก อู้แพ็คมาดีมากครับ
เฮ้ย
แกะไงวะเนี่ยโอ้ไม่อยากให้กล่องพังเลยครับ
ค่าค่อยจอย
อ๋อนี่ไง จอยคือแบบใหญ่มากนะ คือแบบผมสั่งมา2อันเลยอะลงทุนขนาดนี้ขับแมคโคร
เฮ้ย ดีใจ
ขับแมคโครต้องมี2ตัวนะครับ นี่เป็นไงเอาดึงออกมาดึงออกมาตั้งนี้ตั้งนี้ ตั้งนี้ตั้งนี้ ยะ กูเหยียบแล้ว โอ้ใหญ่มากครับโอ้ ใหญ่จริง ตอนแรกนึกว่าจะไม่อันใหญ่ขนาดนี้เขียงก็จะพอไหมเนี่ย นี่ออกเลยฮะ
พอ พอ
เราอยู่กับเชฟอาร์มนะครับวันนี้
พอดี
เชฟอาร์ม
ต้องที่เลย
โอ้จอยใหญ่ชิบหายเลยฝืดปะ ไหนในมือลองมือซ้ายเลยโอ้มือซ้ายก็ถนัดอยู่นะครับ อู้มันแบบมันฝืดมากเลยนะครับดูดิ คือแบบ ขออภัยแสงนะเดี๋ยวเปลี่ยนทางก่อน ทางนี้ได้นะครับแสงแบบอู้คือแบบ คือดีอะนะครับอันนี้เป็นคันเร่งนะครับนี่ ที่จริงผมมันเป็นจอยขับเครื่องบินนะ
เสียง
อันนี้เป็นปุ่ม สวิตช์ ไว้กดเดินหน้าถอยหลังนะครับ นี่เป็นไงเราคือแบบ control แบบโอ้โห
มันขับไม่ค่อยบ่ล่ะ
ขับได้ เนี่ยโอ้โห คือแบบ คือมันอ๋อมันกูรู้แล้วมันแข็งเพราะไอ้ยางตัวนี้แหละนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาแกะอีกตัวหนึ่งดูนะครับเอาตัวหนึ่งอยู่ไหน แกะอีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะเอาไป setting นะครับ เฮ้ยโอ้เอาวางข้างล่างอะไรหรอ
อ้าว
นะนี่ ครับเอาตัวนี้วางไว้นี่ครับเดี๋ยวเรามาแกะตัวนึงครับ ผมสั่งแล้ว2ตัวเลย ทั้งหมดก็2,600นะครับ2,600นะครับทั้งหมดนะ ที่จริงมัน ตัวละ1,500นะครับผม เอามา2ตัวมันลดราคาเหลือ1,300นะครับก็เลย จัดเลยนะ ใน Lazada นะครับเป็นจอยขับแมคโครนะครับที่จริงมันขับเครื่องบินนะครับ แต่ผมล่อมาขับแมคโคร <laughs> ออกมาออกมา อ๋อทะนุถนอมน้องหน่อย
ใช่ป่ะ
มือซ้ายก็ขับได้นะครับนี่ขับแบบดีเลยนะครับ นี่อันนี้มือขวา เดี๋ยวเอามือขวาลองจับดู
มันดูดีเลยล่ะ
ที่จริงมันเป็นจอยมือขวานะครับนี่ถ้ามือขวาจะถนัดมากเลย นี่ครับ นี่ ตามที่จริงผมว่าจะเอาหันเข้าหากันอย่างนี้มันไม่น่าจะได้นะ มันจะขับแบบ มันจะ <laughs> ดูขัดแย้งไปหน่อยนะครับโอ้โห นี่ครับแม่2ตัว <laughs> เดี๋ยวเราไปลองติดตั้งแล้วก็ ตั้งค่าดูนะครับ ก็ข้างล่างก็จะเป็น ที่วางเฉยๆนะเดี๋ยวผมเอา ลองหาที่ยึดกันอีกทีนะครับนะ ไปนี่เป็นตัวโยก อ๋อเป็นปุ่มกดแบบเหมือน เดินหน้านะครับเป็น อันนี้ก็เป็นปุ่มสวิตช์เดี๋ยวไปตั้งค่าอีกทีครับในเกม นะ เดี๋ยวไปตั้งค่าอีกทีในเกมนะครับโอ้ยคือดีมากเลย ฝืดๆนะฝืดๆไปเดี๋ยวลองไปตั้งค่าในบ้านกันนะครับไป
เสียงเลยดี
ครับนี่เราจะอันนี้ผมทำการติดตั้งมาแล้ว ตัวรองนะติดตั้งกับเก้าอี้เนี่ยไอ้เหี้ยไม่รู้จะได้หรือเปล่าดูดิ แบบออกแบบเองเลยนะเอามาติดตั้งเองอันนี้เป็นเขียงหั่นผักนะครับ <laughs> ซื้อมานะ นะครับเขียงหั่นผักเอาวางรองนะเดี๋ยวจะวางให้ดู นี่ครับจอยตัวจอยนะ ปึ๊บประมาณนี้นะครับ อันนี้ประมาณนี้อีกตัวนึงก็
เพราะมันเล่นได้
มาวางไว้นะครับ <laughs> นี่สองข้างนี่มันก็จะล้นหน่อยเพราะ ไม้มันเล็กนะครับ เนี่ยก็อู้ดูดดีอยู่นะ ถ้าจะให้ดีมันต้องเป็นสี่มุมนะมันจะดีมากเลยนะครับนี่ ขับก็ประมาณนี้ไม่รู้มันจะตกหรือเปล่านะก็ไม่น่าตกหรอกมั้ง
บ่ได้เฮ็ดแรงหรอก
ไม่น่าจะบังคับแรงขนาดนั้นนะแต่ว่า ฟีลลิ่งของเรานี่มันอาจจะแรงนะครับ
เก้าอี้
เดี๋ยวผมลองเสียบกับคอมแล้วก็เดี๋ยวตั้งค่าในเกมดูนะครับ
เก้าอี้โคตรโก้
เดี๋ยวตั้งค่าในเกมดู ว่าจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> อันนี้คือเก้าอี้อย่าไปมองเก้าอี้นะครับ
เนี่ยต้อง
เรามองที่ผลงานนะครับ
สอดแรงจากข้างล่าง
นะเดี๋ยว
ซึ่งมันลงมายากเนี่ย
ผม ทำการเสียบสายไหนสายถึงไหม โอ้
ถึงบ่
ถึง
เจ้าต้องขยับคอมมาอีกอะ
สูสีนะไม่เป็นไรครับอ่ะ
เจ้าต้องเอาคอมมาอีกอะ
เอ้ยถึงอยู่ แต่มันจะตึงมากนะครับสาย ถึงอยู่
คอมมาโหลด
เดี๋ยวต้องขยับคอมนะครับ โอเคเสียบเลยเสียบเลยน่าจะต้องขยับคอมมาอีกสักนิดนึงนะครับก็ จะได้แบบอันนี้นะแล้วเดี๋ยวเราขยับเก้าอี้ก็ได้นะ ขยับเก้าอี้ก็ได้ <laughs> คือแบบไม่ก็ตีนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราเอาทดลองเอาวางไว้ข้างบน
เสียบรู้เลยวะไม่เจ็บ
รู้ใดก็ได้ เดี๋ยวเราลองเอาวางข้างบนก่อนแล้วกันนะครับในการตั้งค่านะเดี๋ยว พออะไรครบเซตเสร็จเดี๋ยวเราค่อย
เลยทำเนี่ย
เอามาวางข้างบนเอามาวางตรงนี้นะครับนะ วางข้างล่างวางข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ ข้างบนก่อนอ๋อ วางข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ เสียบเลยอ๋อนี่แหละเสียบเรียบร้อย ตอนนี้ก็จอยก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวเรา <laughs> สายมันยังเยอะเลยเอาหูฟังเก็บก่อนหูฟังอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งค่านะครับตั้งค่าให้มันอันนี้ตอนนี้มันแม่งรวนชิบหายเลยทุกคนมันไม่สมบูรณ์เลย <laughs> คือแบบต้องตั้งค่าใหม่เลยนะดูดิแบบ คือมันก้มมันจะก้มลงเองตลอดนะครับดูเราขยับเมาส์ขึ้นนะ มันจะก้มลงเองเลยนะครับปึ๊บนี่ เดี๋ยวเราลองขับลองทำการบังคับเปลี่ยนตัวบังคับใหม่ให้หมดเลยนะครับโอเค ว่าเราจะมาใช้จอยตัวนี้ในการเล่นนะครับโอเคเดี๋ยวตั้งค่าแป๊บนึงครับเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ ผมได้ทำการตั้งค่าจอยใส่กับตัวคอมพิวเตอร์ใส่กับตัวเกมเรียบร้อยครับ แล้วทีนี้ผมลองบังคับดูครับเมื่อคืนมันกระดกครับนี่ผมลองมาวางไว้เก้าอี้ขับของผมนะครับนี่คือการออกแบบเองทั้งหมดนะครับ ผมคิดอยู่3 วันนะครับในการออกแบบแบบนี้นะครับผม ตอนแรกว่าจะวางไว้บนโต๊ะนะครับมัน ปวดแขนนะครับตรงนี้จะดีกว่านะเหมือน มันจะได้จำลองแบบการขับแบบ สมจริงมากกว่านะใกล้เคียงมากกว่านะครับ ก็เลยแบบว่าผมจะไปเจาะ ยึดนะครับนะ เจาะแบบยึด ให้มัน ให้มันแน่นนะครับไม่ให้มันกระดกเวลาเราบังคับอะไรแรงๆแบบนี้มันจะกระดกนะครับ เนี่ยมันจะกระดกเดี๋ยวมันจะ แล้วพื้นไม้มันไม่เต็มด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีไม้ใหญ่ๆเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะเพราะว่าผมไม่ได้ยึดนะผมติดซิลิโคนเอานะข้างล่างนี่เห็นไหม ติดซิลิโคนเอานะครับ ก็เดี๋ยวมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเจอไม้ใหญ่ๆแล้วก็จะเอามาเปลี่ยนเดี๋ยววันนี้ก็เอา เจาะรูนะครับ เจาะรู สองข้างปุ๊บแล้วก็เอาหาเชือกหาลวดอะไรมามัดก็ได้นะครับ เดี๋ยว ผมไปทำการเจาะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยว เรามาเปิดเครื่องแล้วก็เดี๋ยวลองทดลองขับให้ดูสักนิดนึงนะครับ ผม ไม่นิดหรอกขับจริงๆจังๆเลยแหละนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับไป เอาแล้วครับ ตอนนี้ก็ ผมทำการเอาลวดยึดเรียบร้อยแล้วครับแน่นติ๊กเลยครับไม่มีหลุดนะฝั่งนี้ก็ติดซิลิโคนใหม่ครับข้างล่างนะมันก็จะหลวมๆหน่อยนะครับ ก็ใช้ลวดยึดเรียบร้อยนะครับ แน่นติ๊กเลย แต่ถ้าตรงนี้ถ้ามันกระดกอีกเดี๋ยวผมเจาะตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการยึดฝั่งนี้อีกนะถ้ามันกระดกนะถ้ามันไม่กระดกก็แล้วไปนะครับ ก็ยึดฝั่งเดียวน่าจะอยู่นะ เนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับจอย <laughs> โอ้ยเป็นการออกแบบที่เชี่ยมากเลยเนี่ยเห็นไหม การออกแบบที่สุดยอดมากเลยแบบนี่ผมคิด3 วันนะเนี่ย ถ้าให้มันมาติดอย่างเงี้ย คิด3 วันนะเนี่ย ใครจะไปทำตามก็ได้นะครับ นี่ซื้อจอยมานะ คิดโอ้โหคิด3 วันนะตอนแรกว่าจะวางบนโต๊ะนี่ปวดบอกเลยว่า ปวดแขนแน่มันสูงนะครับ นี่ครับเก้าอี้ก็เป็นเก้าอี้วัดธรรมดานะครับ นะใช้ในการขับนะครับ ขับดีนะ แล้วนั่งเราก็นั่งแล้วก็จับสองทางเลยครับนี่ ผมจะนั่งให้ดูนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวตอนนี้ผมยังไม่เปิดเครื่องนะครับนี่ เห็นไหม เวลานั่งเราก็นั่งเลยครับ ปึ๊บฝั่งนี้เราก็ขับไปเลยนะครับ ฝั่งนี้มันยังไม่แน่นนะมันยังหลวมๆอยู่เลยนี่ผมเพิ่งติดกาวนะครับ ต้องรออีกสักพัก <laughs> นะครับผมโอ้โหเดี๋ยว รอให้กาวมันแห้งดีก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย ในการขับ แมคโคร ให้ดูนะครับอีกทีนึง รอกาวมันแห้งก่อนแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ได้ทำการตั้งค่าเรียบร้อยนะครับทำการสีแห้งเรียบร้อยเอ้ยไม่ใช่สีซิลิโคนแห้งเรียบร้อยนะครับ ผมจะลองทดสอบขับให้ดูนะครับก็เดี๋ยวจะ ก่อนจะขับเดี๋ยว ให้ดูก่อนนะว่าปุ่มอันนี้เป็นปุ่มอะไรแล้วก็ control ก็เหมือนกันครับมา ไปสวิงทางซ้ายทางขวาก็อย่างนี้ครับ ปึ๊บโยกผมโยกมาฝั่งนี้นะนี่ผมโยกมาฝั่งนี้ปึ๊บนี่เห็นไหม ปึ๊บมันก็จะเป็นสวิงนะครับก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับอันนี้ก็เป็น arm นะครับนี่ ดึงเข้านะครับปึ๊บนี่เป็น arm ยืดออกก็ arm ออกนะครับนะก็ฝั่งนี้ก็อันนี้ผมตั้งนะ <coughs> ฝั่งนี้ก็เป็นบุ้งกีกับบูมนะครับนี่ตัวนี้ ก็เวลายกขึ้นนะครับก็ดันดันดันขึ้น ปึ๊บมันก็จะขึ้นนะครับปึ๊บเนาะดันลงนะครับ ดันลงมันก็จะลงนะครับ ปึ๊บนี่ดันลงก็จะลงอู้ลงเร็วมากเลย แวบนะไอ้ผลักไปทางนี้ก็เป็นบุ้งกีนะครับ นะครับผมนี่เป็นบุ้งกีปึ๊บนะเห็นไหม แฟบนี่บุ้งกีนะครับนะอันนี้ก็เป็นตัวเดินนะครับนี่ ผมตั้งตัวนี้เป็นตัวเดินนะครับตัวเดินหน้านะครับฝั่งนู้นก็เป็นตัวถอยหลังนะครับฝั่งนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูการขับทดสอบการขับให้ดูแล้วกันนะครับผมไปกันเลย
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
เอาละครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับการ รีวิวนะครับแกะกล่อง ซื้อมาเกือบ 3,000 นะครับนี่2ตัวนะครับขับแมคโครแบบเหมือนจริงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูนะก็จะเล่นกับสลับกับจอยตัวนี้นะครับจอยตัวนี้ก็เอาไว้ขับรถเกี่ยวนะอันนี้ก็ไว้ขับแมคโครนะถ้าเอาตัวนี้ก็ขับรถเกี่ยวได้แต่มัน ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าตัวนี้นะครับตัวนี้จะขับรถเกี่ยวดีกว่านะครับนะตัวนี้ขับแมคโครก็ได้นะตัวนี้นี่ ปึ๊บนี่ยกขึ้นยกลงก็ได้นะนี่เห็นไหม ตอนแรกผมก็ใช้ตัวนี้ขับแมคโครนะครับนะก็มันนี่มันต้องอัปเดตตัวนี้นะครับนี่ นะอันนี้คิดอยู่3วันนะครับว่าจะตั้งไงนี่ คิด <laughs> อยู่3วันก็ใช้ ลวดมาล็อกแล้วก็ผ้ารองนะครับล็อกเรียบร้อยไม่มีกระดกนะครับบังคับยังไงไม่มีกระดกนะจะกระแทกบุ้งกียังไงไม่มีกระดกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับจอยตัวนี้นะครับใครอยากได้ก็ใน Lazada นะมีขาย นะครับไปเลยครับจัดเลยครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายทุกคนนะครับ นี่อย่างสวยเลย บ๊ายบายครับสวัสดีครับ